ได้เวลานอน นะครับ วันนี้ฝนตกให้กินข้าวเร็วหน่อย ได้เวลานอน ตอนนี้ยังเข้ากันมั่วๆอยู่ช่อง ชักเริ่มติดช่องกันแล้วพวกนี้ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามให้เขาอยู่ช่องเดิมเขา นะครับ มันจะลักช่องนะครับ ความแรดของแต่ละตัวไม่เท่ากัน เอาไป88ติดผู้ชายติดหนุ่ม ไปอยู่ข้าง คุณโก้ ติดหนุ่มติดหนุ่ม เลี้ยงช่องเนี่ยก็ดีอย่างนะ เราจะรู้ว่าขี้นกเป็นยังไงนะ จะได้ป้อนยาป้อนอะไรถูกตัว อ้าวอ้าวอ้าวช่องมีเยอะแยะมาแย่งกัน เข้าไป อ้าวตีอีกอ้าวมีเจ้าของอ้าว เข้าไป อ้าวอ้าว เข้าผิดช่องเข้าผิดช่อง ครับ เริ่มติดช่องกันแล้ว นกติดช่องเลยดีเราไม่ต้อง เสียเวลามานั่งล่อคู่ มันติดช่องนี่มันก็หวงช่องแล้วเอาตัวผู้ไปอยู่ใกล้ๆหรือว่าตัวเมียไปอยู่ใกล้ๆตัวที่เราจะเล่นเนี่ยมันก็ ติดช่องทำให้มันบ้าเข้าอีกนะครับ อ๋อ ก่อนไล่เข้าช่องนี่เราก็ต้อง ดูให้มันกินน้ำกินอะไรกัน ซะก่อนนะครับ เข้าไปเข้าไป เข้าไป เพราะว่าเราจะไม่มีการไล่น้ำอีกแล้วนะครับ ให้เคยเป็นนิสัย ถ้าจะให้ดีอีกรอบเราก็ เข้าเก๊ะหมดแล้วเนี่ยเราก็ไล่จับกระเพาะดู นะครับตัวไหนกระเพาะที่ไม่มีน้ำเนี่ยมีแต่ข้าว เราสัมผัสได้ มีข้าวอย่างเดียวเนี่ยแห้งก็แก๊กก็แก๊กเราก็ บีบลูกยางให้ไปช่วยไปหน่อย นะครับ เลี้ยงนกถ้าไม่เลี้ยงระบบช่องนี่เลี้ยงลำบาก บางทีกลางคืนมันบินมันชนนู่นชนนี่ แล้วประเภท ไล่น้ำเนี่ย นะครับ บางคนที่ไล่น้ำเนี่ย เราไม่ได้ขังช่อง มันลงมากินน้ำเสร็จมันก็ ไปเกาะที่เดิมบางทีตัวเดิม ไม่ได้เกาะมันก็ตีมันก็เอาเจ็บเราก็ไม่เห็น มืดๆบางทีนกมันเห็นมันรู้นะ มันสามารถไปแย่งช่องกันได้ตอนที่เราปิดไฟแล้วเนี่ย เหลือตัวที่ยังไม่คล่อง นะครับ ยังไม่เข้า เลี้ยงช่องมันง่ายเวลาจะป้อนยาอะไรต่างๆก็ง่ายนะครับ ไม่หลงไม่ลืม ครับเหลืออีก 4 5 6 7 8 9 ตัว 10 ตัวเดี๋ยวก็พวกนี้ ยังเข้าไม่เป็นก็ต้องจับนอนนะครับ จับนอน สรุปว่าเลี้ยงช่องได้ดี ตอนเช้ากินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยให้มันกินน้ำให้เต็มที่แล้วก็ จับนอนช่องประมาณสัก 10 โมงถึงบ่ายโมงเราก็ต้องมาปล่อยลงกินน้ำนะครับ แล้วก็ให้มันผ่อนคลาย บ่ายสองบ่าย สองโมงครึ่งก็ปล่อยบินได้ นะครับ ปล่อยบินการกักนกขังช่องเนี่ยต้องกักต้องรู้จังหวะนะครับ ไปขังตั้งแต่เช้ายันเย็นมันก็ไม่ไหวนกอดน้ำพัง ครับต้องปล่อยลงมากินน้ำดูจังหวะให้ดี เวลาทั้งวันหมดไปกับนก ก็ทนไป เราจะเลี้ยงได้สักกี่ปีไม่รู้นะครับ เลี้ยงเท่าที่มีกำลัง เลี้ยงไม่ไหวก็เลิกนะครับ อายุ70แล้วเราจะมากำหนด อะไรไม่ได้เราต้อง ปล่อยไปตามกาลเวลา นะครับ จะเลี้ยงปีนี้จะเลิกปีนู้นจะยังไงเนี่ยมันไม่ได้แล้ว เลี้ยงตามที่กำลังเรา นะครับ เท่าที่มี โอเคนะครับ